ที่เราเคยบ่นว่าปลาในนาไม่มี กบในนาไม่มีอะไรพวกนี้ก็จะคืนมาหมดครับที่นี่นาผมมีอยู่3 ไร่มี2 แปลงนะ แปลงนี้1 ไร่1 งาน แปลง ข้างหน้าผม1 ไร่3 งานนะ2 แปลงนี้เวลาผมเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จมันจะมี น้ำอยู่น้ำขังอยู่นะครับ ผมก็จะให้ ชาวบ้านนะครับเข้ามาสูบน้ำแล้วก็เพื่อเก็บปูเก็บปลา ปีที่แล้วนะครับ ถังสีนะครับ ทุ่งนี้เขาสูบได้ประมาณ 3-4 ถังสีนะครับ ทุ่งน้ำมันทุ่งใหญ่นี่ได้ประมาณ 5-6 ถังสี นะครับปลาเยอะมากนะครับ มีทั้งปลา มีทั้งกบ มีทั้งปู นะครับ ปลามีพวกปลา เข็งบ้านเราปลาหมอนะครับ เยอะมากนะครับ ปลาคอปลาช่อนนี่ก็เยอะเหมือนกัน กระปูนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องกระปูลองไปตามดูนะครับ ปูนี่เยอะ นะครับ ปูไม่รู้มาจากไหนนะครับ ชาวบ้านนี่หน้าแล้งชาวบ้านเขามาขุดกันจ้าละวันเลยนะครับนาผมนี่พุนหมดเลยนะ ตามคันนานะครับพุนหมด เพราะชาวบ้านเขามาขุดปู เขาบอกว่าปูมันเยอะนะครับเขามาหากบหาปูกัน ก็ไม่ได้ห้ามเขาให้เขาหาอยู่หากินกัน วันนี้ก็อยากให้ พี่น้องเกษตรกรของเรา เกิดความมั่นใจใน2ประเด็น ประเด็นที่1ก็คือ การทำนาในดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ เราสามารถที่จะปรับปรุงที่ดินของเราได้ ประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการทำอินทรีย์นะครับ ผมจะเอาของผมเป็นกรณีศึกษานะครับ ที่นี่ผมมาซื้อที่ดินประมาณปี57นะครับ มาทำนาปีแรกนี่นะครับ ได้ข้าว ประมาณ10 กว่ากระสอบครับ แทบจะไม่อยากจะมานานะครับ อายชาวบ้านเขา นะครับพอปีที่2ผมก็ คิดว่าจะปรับปรุงลุงดินยังไง นะครับ มาพอหลังที่ปีแรกได้ข้าว10 กว่าสอบ ผมก็มาไถกบต่อสั่งเลยครับ ไถกบต่อสั่ง นะครับ แล้วก็มาหว่านปอเทืองแบบที่เราเห็นนี่นะครับ หว่านปอเทืองนะครับพอถึงหน้าทำนาผมแหนแดง ใส่ในนา นะครับ พอข้าวจะตั้งท้องผมก็ น้ำหมักนะครับสาด นะครับ ปีที่2ก็ขยับมา50 กระสอบ นะครับพอปีที่2เก็บเกี่ยวเสร็จผมก็ทำซ้ำเหมือนเดิมอีกนะครับไถกบต่อสั่ง นะครับไถกบต่อสั่งนะครับ แล้วก็หว่าน ปอเทืองแบบที่เราเห็นนี่นะครับ พอปอเทืองเสร็จผมก็ไถกบปอเทืองอีก นะครับ หลังจากนั้นก็ที่นี่จะเป็นนาหยอดครับ ใช้เครื่องจักรกลการเกษตรหยอด นะครับเพราะหน้าฝนผมก็ตามด้วยแหนแดงนะครับ ก่อนข้าวตั้งท้องผมก็สาดด้วยสารชีวภาพ ก็ทำวนเวียนอยู่อย่างนี้ ปีที่2ได้50กระสอบนะครับ จาก10กระสอบได้50กระสอบ พอมีกำลังใจที่จะมานานะครับ ปีที่3นี่ผมก็ทำเหมือนเดิมอีกครับ ไถกบนะครับ ไถกบตอซัง นะครับไถกบตอซังมันดียังไงครับเพราะว่าในตอซังมันก็จะมี ธาตุอาหารหลัก NPK เหมือนกันมีธาตุอาหารเสริมเหมือนกันแล้วก็ลดการเผานะครับพื้นที่การเกษตรเราด้วย นะครับผมไถกบตอซังในปีที่3นะครับ แล้วก็พอแล้งปุ๊บ ก่อนที่ความชื้นจะหมดผมก็จะหว่านปอเทืองแล้วก็ไถ นะครับปีที่3ผมได้80กว่าสอบนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาไม่เชื่อว่าผมไม่ใช้สารเคมี นะครับจริงๆสารเคมีเราไม่เคยใช้นะครับ ปุ๋ยเคมีเราไม่เคยใช้นะครับชาวบ้านเขาไม่เชื่อ เขาว่าผมใช้นะครับผมนี่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะครับต้องมาทำนากินเองนะครับนาแค่3ไร่ได้80กระสอบนะครับ ปีหน้านี่กำลังนี่เป็นรอบของปีหน้ารอบของปี66ไม่ใช่ปีหน้าปี66นี่เราหว่านปอเทืองไปแล้วนะครับเตรียมไถกบแล้วนะครับฉะนั้นใน 2-3 วันนี้ผมต้องรีบไถกบ ปอเทืองที่ดีต้องหว่านประมาณสัก 45-60 วัน ช่วงออกดอกสดๆที่เรารีบไถกบเลยนะครับจะให้ ปุ๋ยธาตุตัวหลักก็คือ N ไนโตรเจนนี่สูงมาก นะครับซึ่งทำให้พืชของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตดีมากนะครับโดยเฉพาะข้าว ในช่วงที่เราทำนาให้มั่นใจว่า ดินภาคอีสานของเราถึงแม้จะเป็นดินทรายเราสามารถที่จะ ปรับปรุงดินให้เราให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้ นะครับแล้วก็การทำนาอินทรีย์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลย นะครับทำเหมือนผมว่านะครับท่านจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับที่สำคัญนี่นะครับ สิ่งแวดล้อมของเรา นะครับ ก็จะดีตามไปด้วยนะครับความหลากหลายทางชีวภาพก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับที่เราเคยบ่นว่าปลาในนาไม่มี กบในนาไม่มีอะไรพวกนี้ก็จะคืนมาหมด นะครับ ก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับได้ให้ความมั่นใจ เอาวิธีการง่ายๆแบบที่ผมทำเนี่ยครับไปทำ แล้วทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องการลดต้นทุนในเรื่องสุขภาพในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ